สูงส่งมาจากแดนฟ้าไกล แก้วตาขวัญใจประชา คุณกษัตริย์คติยา พระคือแม่ฟ้าของเรา รักมีในดวงใจนิรันดร์ให้ชีวิตนั้น ไม่ใช่อาทิตย์อับแสง
วันเฉลิมสมเด็จแม่ ได้แต่ คิด ขอน้อมจิต รำลึกถึงคะนึงหา เหลือคน ละนา ลูกเกิดมาโชคดีมีแม่ งาม
เป็นเกียรติอย่างสูงกับชีวิตนะคะ เวลาที่เราได้ร้องเพลงถวายสมเด็จถวาย พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์อะค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจที่ได้ที่ได้ใช้เสียงทำงาน ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่มหัศจรรย์ในแง่ของการเอา เอาเอาเอาชื่อเพลงที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานั้นท่านทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้นะคะ แล้วก็เลือกมา สิบเอ็ด เพลงเนี่ยเอามาร้อยเรียงกันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ สมเด็จพระราชินีของเราว่าว่าว่าท่านเป็นอย่างไร ท่านมีความงดงามอย่างไร ท่านท่านทำนุบำรุงประเทศยังไง ท่านสอนประชาชนของท่านยังไง เออก็เป็นเพลงที่ถือว่าปานว่าพิเศษมาก แล้วก็ต้องบอกว่าคุณครูชาลีท่านคือมีความปราดเปรื่องในการที่จะเอาเรื่องเหล่านี้มาร้อยมาร้อยแล้วก็เป็นเรื่องใหม่ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าเอ่อเป็นเกียรติกับวงตระกูลเลยครับ แล้วก็ตัวกุ้งเองด้วยนะครับ ที่มีโอกาสได้ได้ร้องเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงพระนิพนธ์ใน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ ที่พระองค์ท่านทรงแต่งให้ให้กับแม่นะครับ ซึ่ง ได้เห็นเนื้อเพลงแล้วขนลุกแล้วครับ เพราะว่าพระองค์ท่านแต่งมาด้วยด้วยความรู้สึกของลูกที่ที่มีต่อแม่ ซึ่งซึ่งเรียกได้ว่าผมว่าทุกคนก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกันนะครับ พระองค์ท่าน มีมีความปรีชาในในด้านการแต่งแต่งเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ จะร้องให้ดีที่สุดครับ
ปานว่าเราจะได้เห็นอะไรที่เราไม่เห็นน่ะ บางทีเราเราจะทราบพระราชกรณียกิจท่านเนี่ยจากเพียงภาพข่าวเท่านั้น จากเพียงสิ่งที่เล่ากันต่อมาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่เรากำลังร้องให้ฟังเนี่ยมันคือสิ่งที่อย่างเงี้ยเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อมีเพลงนี้เกิดขึ้นด้วยมีสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอเราก็จะทำให้เห็นว่าเออคนในสมัยนั้นเมื่อก่อนเนี่ยอย่างครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยครูชาลีเขาจะเห็นมาก่อนเราอะค่ะเขาจะอยู่ในยุคที่ท่านทรงงานหนักอะซึ่งเราเนี่ยยุคหลังละเราก็ยังเห็นปลายๆอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อยุคนั้นเขาทำงานกันอย่างเงี้ยเห็นว่าพระองค์ท่านทำงานหนักยังไงท่านช่วยเรายังไงแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ทรงเป็นครอบครัวดนตรีนะคะคือท่านรักดนตรีมากอะค่ะพระสมเด็จเราเนี่ย เล่นเปียโนทรงเปียโนแบบเก่งมากแล้วก็ เราก็ได้มาถึงลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้เห็นภาพเหล่านี้ซึ่งมันขาดหายไปจากชีวิตเราอะก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆอะค่ะสำหรับแม่เรานะเราต้องคิดว่าเราเราเราอาจจะใช้คำว่าแม่เราได้นะคะปานว่าในแผ่นดินนี้เราก็เนาะเป็นสมเด็จแม่ของเราทุกๆคนนะคะก็อยากจะให้ช่วยกัน อวยพรให้พระองค์ทรงพระเจริญมากๆเพราะว่าที่ผ่านมาท่านทรงงานหนักมากแล้วจริงๆวันนี้ก็ วันนี้ก็ต้องบอกว่า เราทุกคนทำหน้าที่ลูกแล้วกันนะคะลูกของแผ่นดินค่ะ